น้องอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งได้อีกไม่นานเดี๋ยวก็ดับเหมือนคนอื่น จริงไหม มีคนคอมเมนต์มาแบบนี้ แต่ลุงก็ขอออกตัวหน่อยว่าจริงไม่จริงเดี๋ยวมาดูหลักฐานของลุงละกันว่า ลุงว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะยืนหนึ่งไปอีกนานแสนนานดูหลักฐาน ไม่เหมือนกับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาว่าน้องอิ๋งจะยืนหนึ่งได้อีกไม่นานเหมือนคนอื่น ลุงเถียงเพราะว่าลุงมีหลักฐานหรือมีข้อมูลยืนยันดังนี้ข้อที่หนึ่ง ที่ว่าน้องอิ๋งจะยืนหนึ่งได้อีกนาน เพราะ หนึ่งน้องมีสัญญากับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง5 ปีนะครับสัญญา5 ปีเซ็นไว้เมื่อวันที่19 มกราคม 66นะ
5 ปีค่ะ
เซ็นไว้เมื่อ19 มกราคม 66มีสัญญา 5ปี
5 ปีครับพี่น้องครับปรบมือสวดๆนะครับ
เจ้าของค่ายคงจะไม่ปล่อยให้นักร้องที่เป็นแม่เหล็กดึงดูด FC ดึงดูดงานเข้ามาขนาดนี้แผ่วแน่นอน ใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> ข้อที่หนึ่งแล้วนะที่ เถียงกับไอ้คนที่คอมเมนต์ว่าน้องหญิงยืนหนึ่งได้ไม่นาน ข้อที่สองที่ลุงบอกว่าน้องอิงจะยืนหนึ่งไปอีกนานเพราะ น้องอิงเป็นลูกบุญธรรมบอสโจกับซอนุช เจ้าของวง รับเป็นลูกบุญธรรมเลยรับเป็นลูกบุญธรรมเมื่อวันที่31 มกราคม 66นะเมื่อรับเป็นลูกบุญธรรมลูกย่อมแตกต่างกว่าลูกน้อง การดูแลลูกก็ต้องดีกว่าเอาใจใส่มากกว่าทุ่มเทมากกว่ามอบสิ่งดีๆให้เยอะกว่าเพราะเป็นลูกไง ลูกซึ่งจะนำพา พ่อแม่ดังพ่อแม่รวยหลายๆครั้งวัดโจก็ขนลุกเพราะว่าน้องทำได้จริงๆแล้วพัฒนาเป็น ลูกนำโชคของซอนุชพ่อโจจริงๆ แล้วก็น้องลำเพลินลำแพนจะเป็นคนเติมโชคก็คือพัฒนาต่อยอดแต่น้องอิงเป็นคนนำสาวน้อยเพชรแพงอ่ะ40 ปีเพิ่งเจอคน แบบน้องอิงครั้งแรกที่ ดึงวงให้สูงขึ้นไปอีกอ่ะพาวงให้สูงขึ้นไปอีกไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนในรอบ40 ปีนะแล้วจะปล่อย ให้น้องอิงดับง่ายๆไหมไม่มีทางเห็นไหม อันนี้ข้อเท็จจริงข้อที่2ที่เถียงว่าน้องอิงยืนหนึ่งได้ไม่นานเดี๋ยวก็ดับ ลุงเถียงว่าไม่จริงนะครับ2ข้อนี้ก็ชัดแล้ว ข้อที่3ที่ลุงเถียงว่าไม่จริงเพราะว่า น้องอ่ะ เข้ามาอยู่ในวงแล้วมีรางวัลการันตี ระดับประเทศนะ นั่นก็คือรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดประเภทหมอรำดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม1รางวัลแล้วนะประเภทหมอรำขวัญใจมหาชน2รางวัลซึ่ง2รางวัลนี้รางวัลยิ่งใหญ่มากนะครับไม่ใช่ใครก็ได้ถ้า FC ไม่รักไม่โหวตไม่มีทางเป็นนักร้องหมอรำขวัญใจมหาชนได้เพราะใช้พลังแรงนะและพลังโหวตจาก FC เมื่อ FC รักโหวตให้ขนาดนี้แล้วจะตกง่ายๆไหมดับง่ายๆไหม ไม่มีทางลุงก็เถียงว่าไม่จริง น้องอุ๋งอิ๋งจะยืนหนึ่งไปอีกนาน ไอคอมเมนต์ว่ายืนหนึ่งได้ไม่นานอะตกไป <laughs> ข้อที่ 4 ที่ลุงบอกว่า น้องอิ๋งจะยืนหนึ่งไปอีกนานเพราะ น้องมีเวทีขึ้นทุกวัน คนที่ดัง แล้วยืนหนึ่งได้ไม่นานแล้วดับเนี่ยเพราะไม่มีเวทีจะขึ้น ประกวดมา100 ครั้งออกทีวี100 ครั้งแต่หลังจากเลิกประกวดหลังจากหยุดออกทีวีก็ไม่มีเวทีขึ้นมีก็น้อยมาก เมื่อมีน้อยมากการเห็นก็น้อย ความต่อเนื่องก็น้อยก็ทำให้ดับไปอ่ะจริงตามคอมเมนต์ที่ว่านะจริงคนอื่นนะ แต่ไม่ใช่น้องอิ๋งเพราะน้องอิ๋งมีเวทีขึ้นทั้งปี ปีนี้ทั้งปี ปี67ก็ทั้งปี อยู่ในสายตาของ FC อยู่ในสายตาของสื่อทั้งปีแล้วมันจะดับได้ยังไง จริงไหม เห็นด้วยเม้นมา <laughs> โคตรจริงอันนี้โคตรจริง ข้อที่ 5 ที่ลุงบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะยืนหนึ่งไปอีกนาน ไปลบข้อคอรหาหรือข้อคอมเมนต์ที่ว่าน้องจะยืนหนึ่งได้ไม่นานก็คือ มียูทูบเบอร์ 5-60 ช่องทำข่าวเกี่ยวกับน้องทุกวันนะทุกวันนะ ไม่เว้นบางช่องก็5คลิป3คลิปบางช่องก็20คลิป เมื่อมีข่าวเกี่ยวกับน้องทุกวันมันจะดับได้ยังไง มีเวทียืนมีข่าวทุกวันนะดู YouTube ดูเฟซโอ้ยทุกช่องอ่ะ มีเวทีให้น้อง เห็นให้คนเห็นได้ทุกวันอ่ะมันจะดับได้ยังไง นี่แหละที่ลุงเถียงว่า น้องจะยืนหนึ่งไปอีกนานนะครับ ข้อที่ 6 น้องจะยืนหนึ่งไปอีกนานเพราะ มีพ่อแม่ FC สนับสนุน นับแสนคน ไม่ใช่นับร้อยนับแสนคนดูได้จากอะไรดูได้จาก การไปแสดงหน้าเวทีหน้าแสดงสดนะ ขึ้นเวทีมีคนห้อมล้อมสังกะสีแตกแทบทุกงานนะครับอันหนึ่งละสองก็คือเวลาน้องปล่อยเพลงอะไรออกมาติดหนึ่งมาแรง ทุกครั้งและ มีคอมเมนต์นับแสนคอมเมนต์นะครับนับแสนมีกดถูกหัวใจนับแสน กดเนี่ยกดไลค์นับแสนคอมเมนต์นับแสน และมียอดวิวในการดูนับล้าน นี่แหละเขาเรียก น้องมีพลัง FC พ่อแม่ FC หนุนหลัง หลายแสน คน ที่ติดตามที่ดูความเคลื่อนไหวอยากจะสนับสนุนน้องเยอะขนาดนี้แล้วจะยืนหนึ่งไม่นานได้อย่างไร เถียงใจขาดเลยลุงอะเถียงใจขาดใครบอกว่าน้องยืนไม่นานเดี๋ยวก็ดับ ลุงเถียงใจขาดนี่เอาข้อมูลมาลบกันล้างกันเลยนะ ข้อที่7ที่ลุงก็เถียงใจขาดอีกอันนึงคือ น้องน่ะมีของดีอยู่ในตัว เป็นเพชร ที่ผ่านการเจรไนมาตั้งแต่เล็ก คือเอาเจรไนมาตั้งแต่เล็กนับ10 ปีแล้วอะตอนนี้มันเหลี่ยมคมมันแวววาวหรือแล้วก็บอสโจเอามาขัดสีชวีวันนะ เอาไฟส่องให้คนเห็นสปอตไลท์จนเพชรเม็ดนี้งามเปล่งประกาย แล้วมันจะยืนหนึ่งไม่นานได้ยังไง เพชรก็คือเพชรนะเม็ดมันงามมากเลย น้องเก่งมากตอนนี้พัฒนาได้เร็วเรียนรู้ได้เร็วร้องได้ทุกสไตล์ ปรับเปลี่ยนเพลงทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเห็นไหม หอยกอดผู้ยอดรวยกันแล้ว หอยใจบ้างไฟแสนกันแล้วตอนนี้ลืมหูดซิป น้องพัฒนาไปเรื่อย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 เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นความเก่งก็มากขึ้น entertain หน้าเวทีเป็นไงตอนเดือนแรกๆพูดน้อยค่ะจ้าตอนนี้เป็นไงอ้าว ฝั่งซ้าย FC น้องอิงขอเสียงหน่อยจ้า ฝั่งขวาเอา FC น้องอิงขอเสียงหน่อยจ้าโอ้โหเป็นไงพูดเก่งขึ้นทุกวันเต้นเก่งขึ้นทุกวันเรียกน้องพัฒนาการได้เร็วคนมีของอ่ะ ดับยาก คนมีของดับยากใครเห็นด้วยก็เม้นมา <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บอ้วนชวนคุยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้องอิงและ เพื่อไม่พลาดข่าวดีของน้องอิง <laughs> ข้อที่8ข้อสุดท้าย ที่ลุง ยืนยันว่าอันเนี้ยเป็นพลังที่มองไม่เห็น พลังที่ จับต้องไม่ได้แต่มีอยู่จริงเหมือนกับโทรศัพท์เหมือนกับ กระแสไฟฟ้าจับต้องไม่ได้แต่มีอยู่จริงใช้ประโยชน์ได้จริงนั่นคือ พลังบุญบารมีที่น้องสะสมมา และมันส่งผลในชาตินี้ เก่ง อย่างเดียวไม่พอต้องเฮงแล้วก็ดี มีบุญบารมีนะ สี่อย่างเก่ง เฮง ดีมีบุญบารมีสี่อย่างนี้แหละที่จะยืนหยัดได้นานน้องมีครบ ใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> ผ่านมาจังหวัดกาญแวะร้านลุงนะครับชื่อร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกกระบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น FC น้องอิงลด 5% FC น้องอิงลด 5% คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย